สวัสดีครับทุกคนนะครับปลาบ่อนี้ครับเป็น บ่อที่ลงไว้10,000นะครับ ปลาเกือบจะ2 เดือนแล้วครับ ดูนะครับว่า ปกติผมก็ให้อาหารอยู่สอบหนึ่ง นี่ครับ คือปลารุ่นนี้นี่ผม ให้กินไก่บดอย่างเดียวแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้มัน ไก่บดผมไม่มีนะครับก็เลยวันนี้ให้กินอาหาร
อ๋อลูกเสือที่ของน้องตัวเรา
ของใครปลารุ่นขนาดนี้นะครับ
มาดูดิ
เรียกว่ากินไก่บดได้เลยนะครับ กินไก่บดได้เลย กินอาหาร อาจสัปดาห์ละครั้งก็ได้ ของผม ก็นั่นแหละครับกินอาหารประมาณสัปดาห์ละครั้ง นะครับ คือเราลด ต้นทุนไปได้เยอะครับ เพราะว่าอาหารนี่มันตกกิโลละประมาณ20 บาท ทีนี้ไก่บดมันถูกกว่าครับ โตไวกว่าด้วย แต่เราอย่าทิ้งอาหารซะทีเดียวนะครับเรา ต้องให้มันด้วย ไม่ใช่ว่าละแล้วละเลยนะครับ ต้องให้ด้วยนะครับต้องให้ ของผมเนี่ยครับของผมให้ประมาณสัปดาห์ละครั้ง หรือใครสะดวกก็สัปดาห์ละ2 ครั้งก็ได้ครับ ครับเป็นเทคนิคของผมนะครับเทคนิคของ การเลี้ยงแบบลดต้นทุนนะครับ คือถ้าเราเลี้ยงโดยไม่รู้วิธีการลดต้นทุนนะครับเราจะ เสี่ยงกำไรน้อยหรือไม่ได้กำไรเลยนะครับ เราต้องหาวิธีลดต้นทุนของเราเอง เป็นสิ่งที่เราทำได้นะครับ ไอ้อย่างราคาตลาดเนี่ยเราไปกำหนดเองไม่ได้ แต่สิ่งที่เราทำได้ก็คือนั่นแหละครับลดต้นทุนของตัวเองไว้ก่อน นะครับถ้าใครจะเอาสูตรผมไปใช้ก็ได้ครับไปปรับใช้กับ บ่อของตัวเองนะครับ ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆ ที่ เอามาฝากกันครับ
ฟังมา ว่าอะไรดีเป็น
ก็
มารีไป
ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ
ไอ้เรื่อง
ก็สวัสดีครับ